ค่ะเพิ่งกลับมาจากเล่นน้ำ นะที่นครหลวง มาถึงพอดีเลย ก็เลยถ่าย แล้วก็ขอโทษนะ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้น้องอุ๋มด้วยนะในคลิปนี้ ไม่ชอบขออภัยนะ น้องอุ๋มบอกว่าคือ น้องอุ๋มจะ ไม่ขายสกุชชี่แล้ว ยกเว้นกล้วยยืด 1 ชิ้น ราคา 180 บาทนะคะ แต่ลดเหลือ 170 บาทนะ คือ แล้วก็เป็นสลามนะคะ ก็ยังขายตาม ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะสามารถติดต่อได้นี่เลยนะ ไปกดไปดู IG เบอร์โทรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็นี่เลยเราไม่ขายเพราะเราทำอย่างนี้ มีแท็กด้วย เป็นแบบ ชอบ สโลว์ สโลว์มากสลามก็ขายตามปกติเลยนะ ก็ติดต่อได้เลย นี่นะ มาอย่างเงี้ยก็ให้มีแท็ก คือเราจะไปบริจาคเด็กๆได้เหมือนกันพี่ๆที่ไม่มี เนาะแล้วก็ เป็น ของเล่นก็ได้ หรือจะเอาไว้ทำกิจกรรมนั่นเอง เดี๋ยว ดูก่อนตามใจพ่อกับแม่ก่อนนะคะ ว่าจะให้หรือเปล่า เนาะ แล้วก็อยากจะอันนี้จริงๆเดี๋ยวจะ จัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ก็ขอโทษนะที่ไม่ได้ถ่ายลง YouTube ให้ดูคือที่จริงถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่คือมันล้มเหลวนะ วันนี้มีเสียงอะไรผิดพลาดหน้าอะไรผิดพลาดอะไรที่ผิดพลาดน้องอุ๋มขออภัยอย่างยิ่งเลยค่ะวันนี้นะน้องอุ๋มขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้น้องอุ๋มด้วยนะคะวันนี้น้องอุ๋มขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ